ช่วงนี้นะคะ ชมจะเป็นคนขอรวบรวมเรื่องราวสุดแซ่บนะคะ จะมาเอาใจพี่ๆทั้งสองคนนะคะสาวๆอย่างเราเนี่ยต้องไปอัปเดตเรื่องแฟชั่นค่ะ
อ่ะ ยังไง อ่า อ่า
ตอนนี้นะคะที่นี่ถือว่าเป็นที่สุดของเรื่องแฟชั่นตอนนี้เลยก็ว่าได้ขอบอกว่าแซ่บมาก
อ่า อุ้ยตายที่ไหนอย่างไร
นั่นงั้นน่ะสิ
ดูสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้วุ้นเส้นเองนะคะ ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ที่จะพาทุกคนค่ะมาเจอกับความแซ่บความอลังการของโลกแฟชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์แล้ว หลายๆคนคงเห็นบรรยากาศนะคะว่าเลิศขนาดไหนนะคะสมกับคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนั่นก็คือ Ideopolis นะคะ ซึ่งเป็นเมืองแห่งเทรนด์ที่ล้ำแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ และโชว์ที่เห็นข้างหลังวุ้นนะคะอลังการมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเลเซอร์นะคะ ที่เขาใช้เปิดงาน grand opening ในวันนี้นะคะ และตุ๊กตาที่เห็นเมื่อกี้นะคะนั่นคือตุ๊กตา I love สยาม Doll นั่นเองนะคะ เป็นตุ๊กตาที่เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆ จะน่ารักตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามีอะไรตื่นเต้นอีกเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้คิงมองนะครับได้
นี่นะคะ Pop Culture วันนี้เลยนะคะ เราได้เห็นแล้วนะคะของนิทรรศการที่หลายๆคนรู้จักกันดีกับศิลปินคนนี้นั่นคือ Andy Warhol นั่นเอง แล้วก็ Lloyd Lichtenstein นะคะ ซึ่งวันนี้เขามาโชว์ให้เราดูเหมือนเป็นนิทรรศการเล็กๆ มากกว่า แต่ว่าที่ตกใจก็คือนางแบบข้างหลัง ผลงานของ Andy Warhol แต่ขยับได้อะ ที่คุณเขียนไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็น Idea Flow นั่นเอง ซึ่งเครื่องนี้นะคะ เราก็สามารถมาเขียนแสดงความคิดเห็นเขียนชื่อตัวเอง หรือว่าเขียนอะไรก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกต่างๆนะคะ แล้วก็คำพูดที่เราเขียนเนี่ยก็จะไปโพสต์ลงบนบอลลูนแล้วก็ลูกโป่งที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ใครสามารถจะมาเขียนเบอร์โทรศัพท์ ให้หนุ่มๆแถวนี้ก็ได้นะคะ ลองดู แล้วตอนนี้นะคะวุ้นก็มาอยู่ที่จุดของ Life Extended นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นห้องที่รวบรวม Memory แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับสยามเซ็นเตอร์ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ จุดเลย เราก็จะเห็นกันว่ามีทั้งบุคคลเรื่องการดีไซน์รวมถึงแฟชั่น แล้วก็moment ต่าง ๆ ด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่ท่ามกลางตุ๊กตาเต็มเลยนะคะ ซึ่งเป็นตุ๊กตาสัญลักษณ์ของที่นี่นั่นก็คือตุ๊กตา I Love Siam Doll นั่นเองค่ะ ซึ่งตุ๊กตาที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับการ paint แล้วก็ออกแบบนะคะ จากศิลปินต่างๆ มากมาย น่าเหมือนพี่พศเลย นี่นะคะ แมวมองของเราวาดรูปตัวเองนะคะ มาเฝ้าสยามที่นี่เลยเพราะว่าเขาถือว่าเป็นตำนานของสยามเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นแมวมองที่คอยหาดาราหน้าใหม่อยู่ตลอดนะคะ แล้วเขาก็มาสิงสถิตอยู่ที่นี่แหละ เราเห็นบ่อยๆตั้งแต่เด็กนะ มาถึง Closet Room บ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะลองเสื้อผ้าโดยที่ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าด้วยนะคะ แต่ลองผ่านจอ แอล อี ดี นี่เลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับผู้บริหารของสยามเซ็นเตอร์แล้วนะคะ พี่แปมชยาทิพย์ชูตระกูลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ต้องถามนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนตอนนี้คิดว่าสยามเซ็นเตอร์เป็นศูนย์การค้าแน่นอนแหละ แต่จริงๆแล้วสยามเซ็นเตอร์เนี่ยถ้าไม่เรียกว่าศูนย์การค้าจะเรียกว่าอะไรได้คะ
เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์
โอ้โหล้ำมากๆจริง
ใช่ค่ะเพราะต่อไปนี้เรานำเสนอประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับลูกค้า
อ๋อค่ะ
เสนอไอเดีย เพราะฉะนั้นทุกร้านค้าที่เห็นเนี่ยเขาตกแต่งกันในรูปแบบเฉพาะสยามเซ็นเตอร์จริงๆไม่ซ้ำแบบใครเลย
ใช่ ตกแต่ง ก็ได้ข่าวว่าของที่ขายที่สยามเนี่ยก็ต้องมีที่นี่ที่เดียว item ต่างๆของเขา
ผลิตพิเศษทุกร้านจะผลิตสินค้าพิเศษขายเฉพาะสยามเซ็นเตอร์
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นที่นี่ก็คือพวกจอ แอล อี ดี ต่างๆ ถามนิดนึงว่าได้แรงบันดาลใจมาจากไหนสวยมาก
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราใช้สื่อสารกับลูกค้า จะมีลูกเล่นให้ลูกค้าได้มาสนุกกันนะคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปโพสต์อินสตาแกรมอะไรเยอะแยะได้เลย
เปิดวันแรกรับรองเต็มแน่ๆเลยนะคะที่นี่ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แปมมากๆเลยนะคะ ที่พามาดูความอลังการที่สยามเซ็นเตอร์แห่งนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ เรามาเจอกับนักธุรกิจหญิงคนใหม่แล้วนะคะ คุณแป้งอจิรานะคะ วันนี้พี่ต้าก็มาด้วย เป็นไงคะสำหรับสยามเซ็นเตอร์ในวันนี้แซ่บป่ะ
ดีค่ะแซ่บมาก
ได้อะไรไปแล้วบ้าง
นี่ไงคะก็มาสอยแหวนของไทรก่อนนะคะ ต้องอุดหนุนเพื่อนบ้าง
แป้งคะวันนี้มีอะไรมาโชว์ item สวยๆบ้าง
ขายจะหมดแล้วค่ะ
โอ้ยวันนี้แม่ค้าเขายุ่งมากเลยนะคะวันนี้เขามาขายเองเลยนะ ดูแล้วกันนี้ผลงานของใจเยอะแยะเลยนะ เป็นหินเป็นอะไรอย่างงี้ขายดีป่ะวันนี้
ก็ดีค่ะ ขายดีไม่พอมีสามีมาช่วยขายด้วยนะคะ
สามีสามีมาให้กำลังใจค่ะ
ค่ะพี่
มาอีกหนึ่งสาวที่แซ่บมากๆวันนี้เป็นนักธุรกิจหญิงที่แบบว่าขายดีมากๆของเธอสวัสดีค่ะน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยยืนอยู่หน้าร้านน้องพลอยเองเลย
ใช่แล้วค่ะก็
ร้านอะไร
ร้านที่แมนเฮอร์ค่ะซึ่งจริง
มีอะไร
ๆ แล้วขายเสื้อผ้าแต่ว่ามาที่สยามเซ็นเตอร์เนี่ย ให้มันแบบพิเศษขึ้นมาหน่อยก็ขายแบบพวกจิวเวลรี่ทำมือ ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพลอยทำเองนะ
อ่า โอ้ยสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่สร้อย
สร้อย
สร้อยแว่นต่างๆนี่
ใช่ แว่นที่คาดผมทำเอง
ใครอยากจะเก๋ๆแบบน้องพลอยอะไรอย่างงี้ก็
มงกุฎมงกุฎ
มาอุดหนุนเธอได้เลย
ได้แล้ว
ขอบคุณมากพลอยค่ะ
ค่ะแซ่บตลอด
แล้วก็มาถึงคิวพระเอกสุดแซ่บของเราบ้างนะคะน้องเคนภูมิภูมินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรที่แซ่บที่สุดในวันนี้
วันนี้ชอบไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ แต่เนี่ยเป็นลูกบอลกลมๆนะฮะ
Digital Floor
อ่า
แล้วเมื่อกี้เขียนอะไรไป
เขียนว่ารักนะ
โอ้โห บอกรักทั่วสยามเลยนะคะ
ได้ครับ ลองมาเล่นดู
แล้ววันนี้ได้เดินช้อปปิ้งยังเลย
ก็ถือว่าโชคดีที่ได้เห็นก่อนคนอื่น
เห็นก่อนวันแรกเลย
อ่าเราเราจะได้ไปพูดได้ว่าเออที่สยามเนี่ยมีอะไรแปลกใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ให้เคนไปเดินเล่นต่อแล้วกันขอบคุณมากๆค่ะวันนี้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะกับความอลังการและก็ความแซ่บที่วุ้นนำมาฝากในวันนี้นะคะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากจะแซ่บกว่านี้เนี่ยต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองที่สยามเซ็นเตอร์แห่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของวุ้นแล้ว ขอยกหน้าที่กลับไปให้พิธีกรสามสาวสุดแซ่บของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โห อย่างนี้เรียกว่า one stop จริง ๆ นะ ไปถึงปั๊บรวบตึงทุกเรื่องทุกราวเกี่ยวกับแฟชั่นได้หมดเลย
ไหมคะ ใส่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 อย่าง
อ่
เ
งี้
า ไม่ต้องเสียเวลาไปหลายที่
ออ
เรียกว่าวันนี้โอ้โหแซบกันตั้งแต่เปิดยันปิดรายการก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเสื้อผ้าสุดแซ่บของพวกเราค่ะ ห้องเสื้อคารมค่ะ เครื่องประดับนะคะ Soul and Gravit ค่ะ Beauty James แล้วก็ Fly Now Black ค่ะ
วันนี้พวกเราสามแซ่บลาไปก่อนนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์
โพลิพัทจัดให้